กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ พบเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามน้องเอ๋นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วย เวลาทางช่องมีข้อมูลดีๆ คลิปดีๆ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ทางเราได้นำแบ่งปันนะคะ ที่สำคัญไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราเยอะๆนะคะ วันนี้เจอหน้าค่าตากันอีกแล้วนะคะ กับลาวชุดมาแล้วนะคะ ในลาวพัฒนานะคะเนาะก็จะมีวันพฤหัสนะใช่ไหมคะจันทร์กับพฤหัสนี้ อย่างที่บอกนะคะลาวไม่ได้โม้นะคะ ยังไม่หลุดเลยนะคะ เข้าบนล่างเข้าบนล่างเข้าบนล่างตลอดนะคะ แล้วก็ใส่รูดใส่ลากก็เข้ากันหมดนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมาใครได้หรือยังไม่ได้นะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ ที่สำคัญหนูบอกแนวทางเสมอว่า อย่ากระโดดตามช่องนู้นทีช่องนี้ทีนะคะ เดี๋ยวจะเสียดายนะคะเนาะอย่างที่บอกไม่มีใครเข้าเสมอนะคะ จงมีแค่เขาเรียกว่าจงเชื่อมั่น จงศรัทธานะคะ จงเขาเรียกว่า จงเชื่อใจนะคะแล้วก็มั่นใจในเรานะคะ เราจะพาท่านผู้ชมนะคะ สำเร็จแน่นอนนะคะ ในการมีเงินนะคะเนาะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมไปติดตามแฟนเพจ Facebook คนบ้าหวยรวยแน่นอนนะคะ แล้วก็คุณบูมขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับเม็ดเดียวใครชื่นชอบทุนน้อยนะคะ ไปติดตามรับชมได้ที่ช่อง BA นักวิเคราะห์ตัวเลขนะคะ คุณบูมก็แนวทางดีมากนะคะ เข้าตลอดนะงวดที่แล้วนะคะ ให้เม็ดเดียวนะคะ4นะคะโอ้โห ไม่รู้จะเด้งต่อกี่เด้งส่วนหนูให้กับ4 3ใช่ไหมคะนะใครได้ของใครใครชื่นชอบของใครนะคะ ก็สามารถเอามา adapt กันได้ อย่างงวดที่แล้วนะคะผู้ชมบอกว่าได้3ตัวด้วย เอาของคุณบูมเม็ดเดียวกับของหนูนะคะมาเล่นนะคะเนาะก็อยู่ที่ดวงทุกอย่างที่ดวงนะคะนะอยู่ที่ดวงแต่ละบุคคลจริงๆ เราไม่สามารถบอกได้ว่าเลขจะออกอะไรเนาะ อ่ะ วันนี้ ไม่พูดเยอะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเพราะพูดเยอะแล้วนะคะเขาเรียกว่าคนเก่งเขาไม่คุยนะ คนคุยเขาไม่เก่งนะคะ คน อย่างหนูนะคะ ไม่อวดเบ่งนะคะ คนเก่งเขาไม่คุยนะคะ คุยเยอะไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อนะ เราจะไม่คุยแล้ววันนี้นะสำหรับวันนี้ลาว วันที่12ที่ผ่านมาออก443ล่างออก14ซึ่งเข้าวิ่งรูทนะคะ4มา3มานะ เจาะเน้นๆกันไปเลย4 3นะคะ แถม4เข้าบนล่างนะคะ3มาอีก4 3นะคะ ลาก3ตัวเข้าอีกนะคะปรบมือสิคะรออะไรโอ้โห นับไปเลยค่ะ1เด้ง2เด้งโอ้โหกี่เด้งนะคะนะกี่เด้งต่อกี่เด้งนะคะ งงกันไปหมดเลยนะคะสำหรับ งวดที่ผ่านมางวดนี้นะคะ อย่างเหมือนเดิมไม่ต้องมั่นใจพวกเรามากมากมายนะ มั่นใจเราให้น้อยรักเราให้มากๆนะคะ พวกเราก็ ขอบคุณมากๆที่ชื่นชอบรักและเอ็นดูในตัวพวกเราเจอกันที่ไหนพูดคุยทักทายกันได้เลยน้องเอหรือเปล่าน้องบูมหรือเปล่าหน้าคุ้นๆนะคะหน้าพวกเรานะคะไม่โหลนะคะไม่ซ้ำใครนะคะหน้ามีสไตล์ของตัวเองนะคะเนาะ เจอกันได้ทักทายกันได้ตามประสานะคะครอบครัวนะคะคนบ้าหวยรวยแน่นอนอย่าไปสนใจคนอื่นนะคะเพราะว่าคนอื่นไม่ได้มาให้เรากินใช่ไหมต้องสนใจเราเองนะคะรักใครชื่นชอบใครนะคะแสดงออกได้เต็มที่นะคะเนาะอยู่ที่ส่วนตัวของเราด้วยนะ ลุยกันต่อนะคะจะรออะไรนะ สำหรับ วันที่15ลาวพัฒนา เด่นอะไรคะที่สำคัญนะคะอย่าลืมสนับสนุนนะสลากกินแบ่งลาวกันด้วยเนาะ เดี๋ยวหาข้อมูลสักครู่หนูเหมือนลบไปเลยอะหนูอะคิดไปแล้วนะคะตั้งแต่เมื่อวานแล้วด้านลบ เดี๋ยวหาสักครู่นะคะท่านผู้ชมรอแป๊บเดียวอดใจรอแป๊บเดียว ไม่ทำให้ท่านเสียเวลาแน่นอน สำหรับลาวมาแล้วที่จะถึงนี้เตรียมสมุดปากกามาจดกันไว้เลยค่ะเด่น7ลอง8เน้น75 74 73ลอง89 87 82กัน76 83 278 789 375นะคะแนวทางดีๆได้จบลงไปแล้วนะคะชื่นชอบพวกเรา ไม่ต้องการสิ่งอื่นใดนะบอกว่าน้องเออยากได้อะไรไหมนุ่นคุณบูมอยากได้อะไรไหมไม่ต้องการอะไรนะคะแค่ต้องการให้พี่ๆนะคะได้เงินงานมีเงินใช้ในทุกวันพวกเราก็มีความสุขไลค์แชร์ที่สำคัญคอมเมนต์เยอะๆนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะถ้าไม่คอมเมนต์นะคะเราอาจจะไม่มีกำลังใจในการคำนวณให้ท่านพี่ๆแล้วนะคะ ที่ไปไหนมาไหนช่วงนี้รักษาสุขภาพมันด้วยนะพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้พี่ทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ